สวัสดีครับ คลิปนี้มาพูดถึงนักฟุตบอลดาวรุ่งที่มีอยู่ในทีมครับพอดูเหมือนว่าโทมัสแฟรงค์เนี่ยจะสนับสนุนพวกนักเตะที่อายุน้อยเป็นพิเศษนะครับ ตั้งแต่ก่อนที่เขาจะมาเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับสเปอร์เลยนะครับ ก็มีการสะกิดบอร์ดบริหารบอกว่ามาติสเตลเนี่ยยังไงต้องเซ็นถาวรนะหลังจากที่ยืมมาแล้วนะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าเห็นแววว่าจะพัฒนาจะปั้นต่อได้โทมัสแฟรงก์ก็บอกเลยว่าให้เซ็นถาวรนะครับแล้วก็เซ็นมาจนได้นะครับ ราคาเกือบๆ30 ล้านปอนด์นะฮะเมื่อคืนนี้ก็ยิงประตูสำคัญนะครับ พาให้ทีมฝรั่งเศสชุด U21 ชนะเดนมาร์กได้ 3-2 แล้วก็เข้าสู่รอบรองชนะเลิศของฟุตบอลยูโรในชุดเยาวชนไปนะครับ ชุดเล็กนะ U21 นะนี่คือฟอร์มการเล่นที่กำลังมาเลยสำหรับ มาติสเตลนะครับ ลงเล่นกับเพื่อนร่วมทีมสเปอร์ด้วยนะโอโดแบร์อยู่ในแผงหน้าด้วยกันนั่นแหละ แล้วเจเมนเดโฟวันนี้เองนะครับก็พูดชื่นชมนะครับว่ามาติสเตลเนี่ยมี เรียกว่าลีลาละม้ายคล้ายกับตำนานคนหนึ่งก็คือเทอรี่อองรีนะครับ เป็นตำนานอาร์เซนอลนะแล้วก็ทีมชาติฝรั่งเศสด้วยก็คล้ายๆกันนะครับในรูปแบบของการเล่นริมเส้นด้วย แล้วก็เล่นหน้าเป้าได้ด้วยเนี่ยเหมือนกันเลยนะแต่ว่ามาติสเตลเนี่ยสามารถที่จะ เริ่มเรียนรู้นะครับแล้วก็สามารถไปได้ไกลเหมือนอย่างที่เทอรี่อองรีเคยปูทางเอาไว้นะครับเพราะว่าอายุอย่างน้อยนะก็เอาใจช่วยเรื่องราวของมาติสเตลด้วยนะครับในฤดูกาลหน้าผมว่าน่าจะมีทีเด็ดมีของดีมาฝากแฟนๆสเปอร์อย่างแน่นอน อันนี้คือคนแรกที่พูดถึงเกี่ยวกับนักฟุตบอลดาวรุ่งของทีมสเปอร์นะครับคราวนี้ หลังจากที่โทมัสแฟรงค์เปิดตัวกับสเปอร์อย่างเป็นทางการแล้วก็มีการพูดถึงกลุ่มก้อนของดาวรุ่ง ที่เรียกว่าพรสวรรค์สูงหลายๆคนครับแกก็ชื่นชมออกปากชื่นชมด้วยตัวเองเลยไม่ว่าจะเป็นอาชิเกลอูโดกี้หรือเบิร์กวาวพวกนี้นะครับ โดยเฉพาะอาชิเกลนะแล้วก็เบนเนนจอห์นสันเนี่ยซึ่งเป็นนักเตะ ของสเปอร์ชุดปัจจุบันนี้นะครับทั้งสองคนเนี่ย พอไปพลิกปูมหลัง การรายงานข่าวเนี่ยบอกว่าในอดีตนะครับก่อนที่ทั้งสองคนนี้จะมาซบสเปอร์เนี่ยโทมัสแฟรงก์ก็เคยให้ความสนใจแล้วก็ยื่นข้อเสนอไปคนละ 40 ล้านปอนด์นะครับในสมัยที่ยังคุมเบรนท์ฟอร์ดอยู่อยากจะดึงทั้งสองคนนี้มาร่วมทีมเบรนท์ฟอร์ดแต่ปรากฏว่า ต้นสังกัดของทั้งสองคนกลับขายให้สเปอร์นะครับแล้วสุดท้ายพรหมลิขิตพาให้ทั้ง3คนมาเจอกันก็มาเจอกันที่สโมสรท็อตแนมฮอสเปอร์นี่แหละเดี๋ยวดูกันนะครับว่าสิ่งที่โทมัสแฟรงค์ได้ทำการบ้าน สอดส่องฟอร์มการเล่นของนักเตะทั้งสองคนนี้ คงจะเห็นจุดเด่นพอสมควรแหละถึงกล้าทุ่มซื้อถึง 40 ล้านปอนด์ทั้งสองคน เดี๋ยวคงจะได้เห็นนะครับว่าอาชีเกลกับแบรนดอนจอห์นสันเนี่ยจะมีส่วนร่วมกับการสร้างทีมใหม่ของโทมัสแฟรงค์ได้อย่างไรทั้งสองคนมีอนาคตแน่นอน นะฮะ แล้วก็มาถึง พวกนักเตะที่โทมัสแฟรงค์ต้องการจะดึงเข้ามาเพื่อ เรียกว่าเสริมโควต้านักเตะที่เติบโตอยู่ในท้องถิ่นนะครับมีข่าวกับเดนิสเซอร์กินด้วยคนนี้ก็เคยเป็น นักเตะเยาวชนของสเปอร์เองนะ ปัจจุบันอยู่กับซันเดอร์แลนด์อายุ 23 ปีมีข่าวว่าโทมัสแฟรงค์เองก็สนใจอยากจะดึงกลับมานะครับเพื่อเติมเต็มโควต้า ของสโมสรตรงจุดนี้ให้ได้นะครับรวมไปถึงไคลวอลเกอร์ปีเตอร์ด้วยแต่ว่าไคลวอลเกอร์ปีเตอร์นี่ก็คงไม่ใช่ดาวรุ่งแล้วนะอายุ 28 แล้ว นะครับ ส่วนพวกนักเตะตัวยืมทั้งหลายตอนนี้ที่คืนกลับมาสู่สโมสรนะตามสัญญา ก็ มีข่าวออกมาว่าโทมัสแฟรงค์เองก็ สนใจอยากจะให้เขาเติบโตไปกับสโมสรนะครับ ก็คือ แอชลีย์ฟิลิปแล้วก็เจมี่ดอลลี่ครับแอชลีย์ฟิลิปนี่เป็น เซนเตอร์นะถูกปล่อยให้สโต๊กยืมไปเมื่อฤดูกาลที่แล้วแล้วก็เป็นตัวหลักของทีมเล่นไปเยอะมากๆเลย เป็นตัวหลักอย่างแท้จริงนะครับแล้วก็โชว์ฟอร์มได้ดีเช่นเดียวกับเจมี่ดอลลี่ตัวนี้เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับ ผมก็เคยเห็นแวบๆนะในช่วง pre-season เคยเห็นฟอร์มอยู่บ้างก็เห็นแววทักษะในเรื่องของการเป็น playmaker ที่ดีเป็น ตัวทำเกมที่ดี ถ้าเอามาปลุกปั้นเนี่ยก็น่าสนใจนะครับแต่ผมเสียดายอีกคนหนึ่งนะ อัลฟี่ ดีวายตัวนั้นเนี่ยก็ที่จริงทำประตูให้กับสเปอร์ชุดใหญ่ได้ด้วยนะในฟุตบอลถ้วยนะครับแต่ว่าอันนี้ยังไม่มีข่าวว่าโทมัสแฟรงค์จะ ให้โอกาสนะครับ แล้วก็ดาวรุ่งอีกคนหนึ่งที่ถูกพูดถึงก็คือไมกี้มัวครับในช่วงนี้เนี่ยรักษาการบาดเจ็บอยู่นะแต่ว่าตอนนี้กำลังเป็นที่สนใจของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์รวมถึงยูเวนตุสในอิตาลีด้วยนะครับ อายุยังไม่ 18 เต็มเลยเป็นตัวรุกที่สร้างผลงานได้ดีเราได้เห็นฝีเท้าได้เห็นหน้าค่าตาในยุคของนาแอนค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้เนี่ยแม้ว่าจะไม่มีการยืนยันอนาคตอย่างแน่นอนแต่ก็มีข่าวบอกว่า ทางสเปอร์เองก็อยากจะลองใช้ในช่วง pre-season นะครับมาดูกันว่าจะเข้ากับทีมได้แค่ไหนยังไงนะฮะแล้วก็ไม่มีแผนที่จะขาย นักเตะคนนี้ด้วยนะครับ ไม่มีแผนจะขายนะแต่ ในเรื่องของการยืมเนี่ยอาจจะปล่อยยืมก็ได้ยังไม่มีการยืนยันตรงจุดนี้ มาสู้กันในช่วง pre-season ก่อนว่าอย่างนั้นนะครับนี่คือข่าวคราวของบรรดาดาวรุ่งทั้งหลายของสเปอร์นะครับดูแล้วโทมัสแฟรงค์รักเด็กพอสมควรคงจะได้เห็นว่า พวกเขาเหล่านี้จะเป็นขุมกำลังที่ช่วย support พี่ๆได้อย่างแน่นอน ในขณะเดียวกันในเรื่องของการลุยตลาด การไปหาซื้อนักเตะใหม่ๆ ก็ยังเดินหน้าอยู่นะครับ มันก็จะต้องควบคู่ไปด้วยกัน ในเรื่องของการปั้นเด็กด้วย การซื้อนักเตะที่พร้อมใช้พร้อมกินเข้ามาทันทีเนี่ย ก็เป็นสิ่งจำเป็นอยู่นะฮะรอลุ้นกันต่อไปว่าจะได้ใครมานะครับ ในขณะเดียวกันการเสริมสร้างกระดูกของนักเตะอายุน้อย ที่หลายๆ คนอยากเห็นว่าดันเด็กสิดันเด็กสิข่าวนี้เนี่ยจะเป็นจริงแล้วครับ เดี๋ยวเรารอดูกันว่าพวกเด็กๆ ลูกเจี๊ยบของเราเนี่ย จะเติบโตมามีคุณภาพแค่ไหนกับการแข่งขันฟุตบอลในระดับสูงที่กำลังจะมาถึงนะครับ เพิ่มเติมมาที่ถ้วยของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วย พวกเขาเหล่านี้ก็คงจะตื่นเต้น เราเองก็ตื่นเต้นที่จะได้เห็นพวกนักเตะที่เติบโตจาก Academy ของเราเนี่ยได้ไปโลดแล่นในสนามเวทีใหญ่ขนาดนั้นนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่สะดวกกด Super Thanks เข้ามาเนี่ยก็ยินดีมากๆในการสนับสนุนช่องอีกทางหนึ่ง ขอบคุณนะฮะที่เข้าไปกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube แล้วก็อย่าลืมไปที่แฟนเพจด้วยนะครับ กับแฟนเพจ OFFSIDE นะฮะก็จะมีข่าวคราว Breaking News เกี่ยวกับสเปอร์รายงานกันเป็นประจำเช่นเดียวกันนะครับ ทางแอปฟ้าก็เป็นการขยายช่องทางในการติดตาม ตอนนี้ก็มีผู้คนเข้าไป ร่วมติดตามกันเยอะขึ้นเยอะขึ้นทุกวันนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลย แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ